Get everything with guns off the ground! Go!
This is an extermination. They're picking my family off one by one.
Let's fight like demons.
It's time.
หลังจากห่างหายกันไปนาน วันนี้อาก็อยากจะมาพูดถึงนิยายไซไฟสุดล้ำและขึ้นหิ้งอีกเรื่อง นั่นก็คือดูน ดูนนั้นเป็นนิยายที่หลายๆคนให้การยอมรับกันว่าเป็น Lord of the Ring แห่งวงการไซไฟก็ว่าได้ วันนี้อาร์ตก็เลยอยากจะเอาข้อมูลประวัติและตำนานเบื้องต้นมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับใครที่ติดใจโลกสุดล้ำของ Frank Hurbert ที่มีชื่อว่าดูนกันเนี่ย ก็มาฟังพร้อมๆกันเลย กับตอนโลกของดูนและจุดเริ่มต้น หรือ The World of Dune the Begining
The test is simple. Remove your hand from the box, and you die.
What's in the box?
Pain.
แต่ก่อนอื่นเลยถ้ามีข้อมูลไหนผิดพลาดอาร์ตออกชื่อตัวละครผิด ออกเสียงผิด ข้อมูลไม่ถูกต้องหรือคลาดเคลื่อนอาร์ตก็ต้องขออภัยมาในณที่นี้ก่อนเลย ถ้าเกิดใครพร้อมที่จะรู้จักโลกของดูนมากขึ้น ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า โลกของดูนนั้นถูกสร้างอยู่ในอนาคตอีกประมาณ 20,000 ปีข้างหน้า ที่ซึ่งมนุษย์ได้ขยายอาณาจักรและเผ่าพันธุ์ของตัวเอง ไปในดวงดาวมากมายมากกว่า 10,000 ดวง แต่มนุษย์ในโลกของดูนนั้นละทิ้งปัญญาประดิษฐ์ไป ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเราจะรู้จักกันในชื่อ AI หรือ artificial intelligence สาเหตุที่คนในโลกของดูนนั้นน่ะละทิ้ง AI ไปเนี่ยก็เพราะว่าอีกหมื่นปีข้างหน้าก่อนเหตุการณ์ในนิยายของดูนเนี่ยมนุษย์น่ะจะทำสงครามศักดิ์สิทธิ์กับปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่ถูกขนานนามว่า Butlerian Jihad ที่นำโดยผู้นำมนุษย์ที่ชื่อว่าจีฮานบัตเลอร์มนุษย์ผู้ซึ่งสูญเสียลูกไปจากการสังหารของปัญญาประดิษฐ์และค้นพบสาเหตุที่น่ากลัวเกินกว่าที่เขาจะคาดคิดได้ เพราะว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยกำลังวางแผนเพื่อควบคุมประชากรมนุษย์อยู่ และสิ่งที่ทำก็คือการคัดสรรฆ่าเด็กแรกเกิดของมนุษย์บางส่วน ซึ่งเป็นแผนการที่ค่อนข้างแยบยลมากๆ โดยลูกของจีฮานบัตเลอร์เนี่ยก็คือเป็นผลกรรมจากแผนการอันแยบยลอันนี้ของพวกปัญญาประดิษฐ์นั่นเอง สิ่งที่จีฮานบัตเลอร์ หลังจากได้ล่วงรู้ความลับนี้เขาก็เริ่มทำสงครามกับปัญญาประดิษฐ์ในทันที และก็ชนะไปในที่สุด หลังจากสงครามครั้งนี้เนี่ยมนุษย์ได้ทำการแบนปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ทั้งหมดในทันที ผู้ที่ต่อต้านหรือคิดจะยังใช้ปัญญาประดิษฐ์อยู่เนี่ยก็จะถูกลงโทษ
How can the Emperor take everything we've built and give it to that Duke?
When is a gift not a gift?
ถึงแม้สงครามระหว่างมนุษย์และปัญญาประดิษฐ์จะจบไปแล้วเนี่ยแต่ปัญหาใหม่ก็เกิดขึ้นกับมนุษยชาติ เนื่องจากก่อนหน้าที่เขาจะยกเลิกการใช้ปัญญาประดิษฐ์ไปทั้งหมดเนี่ยเขาพึ่งพาปัญญาประดิษฐ์ในการเดินทางข้ามกาแล็กซี่ด้วยความเร็วแสง แต่เพราะสงครามครั้งนี้เนี่ยทำให้มนุษย์สูญเสียสิ่งสำคัญไปก็คือการค้าและการเดินทางข้ามดวงดาวที่ต้องหยุดชะงักลง มนุษย์จึงต้องเรียนรู้วิธีใหม่ๆในการคงอยู่ของพวกเขา และนั่นคือที่มาของ Space Guild Space Guild เนี่ยก็คือกลุ่มคนที่กลายพันธุ์และเป็นกลุ่มคนเพียงกลุ่มเดียวที่สามารถทำให้การเดินทางข้ามกาแล็กซี่ด้วยความเร็วแสงเป็นไปได้อีกครั้ง แต่ความสามารถที่ Space Guild นั้นมีต้องใช้ Resource ที่เรียกว่า Spice แต่ในโลกของดูนเนี่ย Spice เป็น Resource ที่หายากมาก และก็ไม่ได้ใช้เพียงแค่การเดินทางข้ามอวกาศเพียงอย่างเดียว เพราะประโยชน์ของ Spice มีมากกว่านั้น Spice สามารถเพิ่มความสามารถให้กับมนุษย์บางประเภทได้ อย่างเช่น มนุษย์ประเภท Mentat หรือมนุษย์ที่มีความสามารถคล้ายคอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่แม่มดเบเนเจสริสผู้นำศาสนาในโลกของดูนก็ใช้ Spice เช่นเดียวกันทำให้เธอมีพลังมากมายหลายแบบ ถ้าไม่มี Spice การเดินทางข้ามโลกจะไม่เกิดขึ้น ถ้าไม่มี Spice การค้าขายระหว่างดาวจะไม่เกิดขึ้น ถ้าไม่มี Spice มนุษย์จะสูญเสียพลังในการอยู่รอดไป ถ้าไม่มี Spice จักรวรรดิของมนุษยชาติก็จะล่มสลายลง ทำให้ Spice นั้นน่ะเป็น resource หรือพลังงานที่มีค่าที่สุดในจักรวรรดิของมนุษย์ และ Spice สามารถหาได้เพียงที่แห่งเดียว ก็คือดาวที่มีชื่อว่าอาราคิส หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อว่า ดูน
Their cruelty to my people is all I've known. What's to become of our world?
ดูนนั้นเป็นดวงดาวแห่งทะเลทราย ดวงดาวแห่งหนอนทรายยักษ์ที่โจมตีทุกคนและทุกอย่างจากการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ความโหดร้ายของดวงดาวนี้ไม่ได้มีแค่นั้นหรอก เพราะว่าดูนเนี่ยยังมีชาวพื้นเมืองที่พยายามต่อสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเองเหมือนกัน พวกเขามีชื่อว่าเฟรแมน ชาวเฟรแมนนั้นน่ะเรียนรู้ที่จะอยู่กับดวงดาวอันแสนโหดร้ายแห่งนี้ โดยคิดค้นสิ่งที่เรียกว่า Still Suit ขึ้นมา Still Suit คืออะไร Still Suit ก็คือชุดสูท Full Body หรือแบบเต็มตัวที่ช่วยกักเก็บน้ำของร่างกายไว้ทั้งหมด รวมถึงยังนำน้ำต่างๆที่ร่างกายมนุษย์นั้นขับออกมานำกลับไปรีไซเคิลเพื่อทำให้กลับมาดื่มได้อีกครั้งสำหรับชาวเฟรแมนแล้วน้ำมีค่ายิ่งกว่า spice ซะอีก และนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆในโลกของดูน โลกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวละครตัวหนึ่งที่ชื่อว่าพอลไปตลอดกาลก็จบกันไปแล้วกับคลิป The World of Dune The Begining หรือว่าโลกของดูนและจุดเริ่มต้น ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ อ๊าตเนี่ยมี plan ว่าจะทำวิดีโอเกี่ยวกับดูนออกมาเรื่อยๆเลย ใครที่ชอบดูนก็คอยติดตามกันนะ หรือใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกอ๊าตได้ที่ด้านล่างเลย ก่อนจะจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้อ๊าตด้วย หรือแม้แต่อยากคุยอะไรเกี่ยวกับดูนเนี่ยก็คุยกันมาได้ที่คอมเมนต์เช่นกัน วันนี้ไปแล้วจบ
Go, go, go!